สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ โอ้ตอนนี้ไทยยิบแล้วพี่น้องครับ
มาถ่ายคลิป
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงจาก
ถ่ายคลิปฮอสเซอร์
YouTube ด้วยพี่น้องครับ แอปแดง
มัน
แอปแดง
แอปแดงจังได
ก็แอปแดงเขาบอกผ่าน TikTok บ่ได้ติ
เอาติ
เอฟแดงก็นั้นไง จะเป็นอื้อจะเป็นงู
ไอ้ไอ้พวงใส่ทีวีเลย
ไอ้พวง กูเมื่อยน้ำไอ้พวง
โอ้ อยากเห็นหน้าพี่สาวหนูโผล่เซนทีวีเลยเป็นบอลตอนนี้ซีเพิ่นบอกว่าซีนิวได้เพิ่นบอก
อันนี้คือ ไลฟ์สด ต่อตอนะทุกคน
อาจารย์บานมาแล้วสันได้ยินเสียงบออาจารย์บานผ่านมา
เราเราถ่ายคลิปอยู่พี่น้องถ่าย
ถ่ายคลิปพี่น้องครับ ผู้ใดอยากออกอันแอปแดงนะพี่น้องครับ
เข้าไปดูช่องน้องเบียร์มาแล้วเมื่อกี้โอ้
เออเพิ่นบอกเขาไปดูช่องน้องเบียร์มาแล้วเมื่อกี้
บ่ทันอะไรพุ่นละตึกเด้อพุ่นละคันมัน มืออื่น
อุ้ย
ถ้าผู้ใด
คาดว่าน่ะ
มันสี่ทุ่ม
อยากเห็น เออพี่สาวหนู
ที่ไปเด็กๆเจ้
มืออื่นน่าจะไล่
เอ ยังนะจอใหญ่ๆฝากช่องไปให้เราไปเบิ่งอยู่แอปแดง
เออมื้ออื่นอันขับรถไปพร้อมร้องเพลงไปนำมื้ออื่นนี่แก้วได้คอนเทนต์แล้ว
ส่งเพลง
ว่าสมมติว่าอยู่เทั้งรถเนาะกำลังลองอยู่ตกหลุมโอ้
แล้วเขียวฮักเด้อ
เอาก็ได้นะเรามี
เราเอาไม่คอปากเขียวด้วย
เรามีไมค์เรามีอุปกรณ์แล้วไงอุปกรณ์เราพร้อมเสมอ
นั่นแหละ แม่ก็กินบ้านนั้นอะจุ้งลองให้ได้แม่รับพอดีแหละเพราะว่าน้องไป
มันยังผิวบ่ทันนอนติ
พี่น้องกับพี่น้องเอยพี่น้องกับคือคือกัน
ว่าสิบอกว่าถ้าหมู่ข่อยอยู่นำกันน่ะเสียเส้นคัก
แม่นถ้าอยู่นำกันน่ะสอกันบ่รู้เรื่องก็เลยต้องแยกกัน
นี่คือแยกกันอยู่คนละหม้องเด้
เออเว้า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 
บ้านใหม่ไปถึงไสล่ะอะอ๋อบ้านใหม่ไปถึงไสล่ะอาจารย์บาท
บ้านใหม่หัวแต่ถมถี่ไว้นะคะ ทุกคนรอ
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเสาอั่น
รอดินแน่นก่อนนะ
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพบ่ครับ
อู้
อิฐหินปูนทรายโอน
เอื้อเอื้อยตาฮัก
ปานวัดวะ
น้องกะตาดี
ไอายต้านะฮักน้องกันนาตาดีขอบคุณค่ะ
นั่นเห็นบ่เขาเอิ้นว่าคนสายตาฮอด
อืม
เนี่ยว่าว่ามาโฆษณาให้ได้ว่ากูสวยขาวสูง
เออ
ให้เขาเบิ่งเองดีกว่าเนาะเอาเขาให้เบิ่งเองดีกว่าเขาโฆษณา
บ่มึงอย่าเฮ็ดจั่งซี้มึงก็สมมุติว่ามึงโฆษณากูเด้ถึงกูสิแลก็ช่าง
ไปแล้วเด้อครับจ้าขอบคุณ
กดผิด
ว่ามึงมึงหลับตาไว้ก็ได้
ค่ะ พี่พี่พี่สาวหนูก็สวย สวยขาวขาว
เออนั่น เออนั่นล่ะ
ขาวหมวย
เออ ว่ามึงเอาอีกเอาอีก
ผิวนี่เนียนเลย
เออ
ผิวนี่เนียนปันตุงขี่ลังขากเลย
มึงบอกตรงๆแบบนี้ละดีแล้ว มึงบ่ได้ตั๋วพี่ตั๋วน้องจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่
ไอ้นี่ถูกต้องคนทั้งสองคน
บัดนี้
ผมเลิกงานอ๋อเลิกงานแล้วบอ
ถ้าไปเบิ่งในช่องบาสลำเพลิน Official นี่
โอ้นอนกันเด้อน้องๆมื้ออื่นทำงานแล้ว
ไลฟ์สดนี่เออบ่แม่นถ่ายคลิป
ทำงานจ้าโอเคค่ะฝันนี้เด้อเอื้อย
บ่บอกผู้ใดอันนี้แหมอยู่ในนี้แหม
นี่ไง บอกว่าจั่งใด
อีกจักหน่อยประมาณยี่สิบนาทีสิลงคลิปนี่แหละ
เออเออเดี๋ยว
ที่คุยกันอยู่นี่แหละ
ส่ำนี้ก็ลง
แม่น
โอ้ยเนาะ สวยค่อยพ่วงใส่ทีวีสี่สิบนิ้วพุ่นว่าซั่นนั่นเห็นบ่
ปาดโธ่
เราพ่วงใส่โทรทัศน์สี่สิบนิ้วเพื่อเบิ่งหน้าเฮาเห็นบ่เฮาสวยส่ำนั้นเราต้องขยายความสวยของเฮาใส่โทรทัศน์สี่สิบนิ้ว
ไปเบิ่งแต่น้องเบียร์กับยายอ๋อ
กับ
เนี่ย
ยายไล่ก็เบิ่งน้องเบียร์ไม่ได้
ยายไล
เอาไว้บ่
แล้วเขาจะเบิ่งใหญ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งยี่ผิวบัดนี้ มันต้องอลังการบอก
มันต้องอลังการ อลังการแห่งเปิดใส่โทรศัพท์ เปิดใส่โทรทัศน์สี่สิบนิ้ว มึงได้เบิ่งกูออกเลยเอาได้ออกโทรทัศน์สี่สิบนิ้วผู้ได้ว่ามึงดีใจนำกูแน่วะ
เออ
ไอมาแล้วดีใจเราบอกว่า ไอมาเราบอกว่าบ่นึกว่าสิได้มาคุยกัน สาววิรัมย์ต้องต้องอลังการเหรอสาววิรัมย์ต้องอลังการ
อืม เห็นบอกว่า มึงดีใจนำกูแน่กูสวยกูขาวสำหรับกูได้ออกโทรทัศน์สี่สิบนิ้ว
วันนี้ค่าห้องคุณรับอะไร
มันบ่
ไปละเด้อโอเคจ้าฝันดีอาย
มันบ่ตัว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อายสิถึกเลขบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นหนูบ่แม่นหมอดูอายหนูบ่แม่นเจ้าแม่เด้นี่
อยู่สิซื้อตัวใดดอกเลขก็หลายๆเดะบ่ทันจ่ายค่าเลขเขาอยู่งวดก่อนบ่ทันจ่ายอยู่เพราะหยังกันใช้ทวงแล้ว
ไปวันนะไหม
อ่านให้ถูกว่าซั่นว่าอ่านให้ถูกว่าซั่นเราบอกว่า อ่านให้ถูก
แม่นนี่ไอายสิโอ้ไอายสิบ่ถึกเลขบ่ซั่นโอ้ไอายสิบ่ถึกเลขบ่เอิ้นหนูก็แนมบ่เห็นเนาะไอายสิบ่ถึกโอ้
บายบายไว้เจอกันใหม่
บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ โอเคจ้า
บายบายพี่ธนวัฒน์นะคะ ไปเดี๋ยวไอเราไปนอน อันนี้ทุกคนก็สู่
แม่จุ้งลงรู้ทำไม
เห็นได้เขาถามว่าน้องเบียร์ไม่ไปเยี่ยมแม่หรอกเขาไปเหลียวลาซื้อข้าวหมากไปฝากแม่อยู่เด้ล่ะ
แม่นแต่บ่ได้ถ่ายคลิป
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิป เนี่ยคนดูแม่ก็คนนี้แหละ
แม่น ผู้นี้ล่ะเบิ่งแม่ นี่ครับ อยู่ในโทรศัพท์นี่ล่ะ อันนี้ก็หาเงินอย่างเดียวเราปั่นเงิน
มันมันคือสวยกว่าเฮาเนาะออกกล่องมันไทยมา มันสวยๆแต่ว่าเฮาอยู่หน้ากล่องไอ้หนูเละๆไอ้กระต่ายหนูขาวติดๆล่ะ
เสียใจฉันมีฟิลเตอร์ก็ฉันก็เลยแบบว่าหลอด <laughs> หลอดไป
ไอ้ใช้ฟิลเตอร์ให้แน่
ใส่บ่ได้อันนี้ใส่บ่เป็น บ่เป็น
บายบายไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วบอก
แล้วไปเดี๋ยว
โอเค
ก็ยิ้ม
เจเบียเจเบียไปแล้ว
ไหล สายอุ้ย สวัสดีน้องก้าปีชาด้วยนะคะ มาเอิ่นเจเด้อฉันเห็นแต่บ่มีเงิน
เจเบีย
บ่ทันสิ้นเดือนอยู่ยาฟ้าวจ่ายเลขโอ้
จะขอบใจ ใจเลย
ไปเร็วแท้ว่าซั่นเอาฉันบ่ทันไปไสอยู่
อ่ะก็มึงกับมึงสิไปเมื่อกี้กูก็ตกใจ
ก็เขาเจ้าคือขึ้นเป็นเลข10หือ
ฮะ
ก็เขาเจ้าคือขึ้นเป็นเลข10
บ่รู้มันขึ้นแบบใด
หมายความว่าหยังฉันก็บ่เคยเล่น TikTok
บ่รู้คือกัน
ฉันบ่เคยเล่น TikTok เธอรู้บ่ว่าฉันล้าหลังส่ำใด
อันนี้ก็บ่ต่างกันจ้ะ
กูกดเล่น TikTok แต่ละเทื่อกูไปให้เขาลงให้พู้นเดะ
ศรีสะเกษกันเองว่าซั่นอ๋อศรีสะเกษกันเองบุรีรัมย์คือกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้คืองามกว่ากว่ามื้อวานมื้อวานอาบน้ำมื้อนี้บ่ได้อาบน้ำจ้า
บุรีรัมย์กันเอง น้องเขามาสิออกรถ
น้องเขามาสิออกรถสิออกรถ
พี่บ่ได้ออกน้อง พี่บ่ได้ออก พี่บ๊ายบายคนที่บ่ออก
โอ้บ๊ายบายคนที่คนออก
เออมันยายผิวคือเงียบว่ะ
เอาหลานนอน
ร้านนอน
กินของหวานอยู่
โอ้ติโอ้ยเนาะเขานำ มันเหงาเลยน้องชายน้องชาย
ผู้ใดนี่ มาเขามาเด้อ
น้องชายแต่ก่อนมันมันไลฟ์สด
ฮะ ไหลสุด
ให้อั่นสาวน้อยซุมื้อ
แต่น้องเปิดกล่องบ่ได้เอาไปหยัง
น้องเบียร์อุ๋งอิ๋งได้เลขอะไรงวดนี้ งวดนี้ยังไม่งวดนี้เพิ่งออกไปสามสองสี่
สี่สอง
สามสี่สองบ่
ถูกกันเบิดห้าพันคน
เอามันคือว่าหยุดชั่วคราว เอาว่ามันคือว่า
ฉันฉันเลื่อนมึงแบนจ้ะฉันเลื่อนมึงแบนซื่อๆมันบ่หยุดดอก ฉันเลื่อนมึงแบนซื่อๆแต่น้องเปิดกล่องบ่ได้คือว่าเปิดกล่องบ่ได้ผู้ติดตามท่านถึง เอ้าเกี่ยวกันอยู่นะ
เอามันมันต้องมีผู้ติดตามนำติ มึงรู้บ่
แมนไว้
ว่ามึงฟังกูเด้อ
บ่รู้บ่บ่ค่อยบ่รู้คือกัน
มึงมึงต้องบอกเขาว่า กูเป็นคนเก่งแรงแต่ว่ากูสิตั๋วเขาเจ้า มึงว่า
ถ้าว่าเคยมีคนดูถึง400อยู่เด้ว่าซั่นหลายสุดหนูประมาณเกือบ600หลายอยู่เด้หลายอยู่บางเทื่อก็เกือบพันก็มีอ้ายมันสิมีช่วงหนึงมีมื้อหนึงเกือบพัน
ของกูกับคนเบิ่งหลายคือกัน เบิ่งเกือบร้อยหนึ่งนี่ล่ะกูได้ YouTube
มาไปเสียคอไปไปลองให้ฟัง ไปนอนยายผิวบอกให้ยายผิวไปนอนพักผ่อนเราเป็นตาเพลงอีหลีว่าซั่นขอบคุณค่ะฮ่าฮ่าเพิ่นคุย
เออโอ๊ย
กับว่านานสุดอ๋อเพิ่นคุยกับว่านานสุด
อันไม่ใช่ผิว คือกันว่าซั่น
คุยกันว่าซั่นฮะมาเกี่ยวแล้ว
ไม่ใช่ผิวเราอั่นเราร้องเพลงให้ผู้บ่าวฟังนะแล้วหัวแต่เมื่อยกล่อมหลานนอน
เออ มาขอเพลงมา
นึกมา
โอ้ยดอกวีราบักเอฟเด้อเป็นน้องสาวเบียเฉยว่าซั่นหนูบอกคนในคลิปตลอดเลยเด้เวลา
มาเสียงหายเถอะ
FC เราเขามาหนูก็บอกเป็นน้องสาวไม่คนถามตลอดว่าเสียงคือกันนะเสีย
คนติดพันคนขึ้นกล้องได้ เอาติเอาแสดงว่ากูฮอดพันแล้วบ่
ก็น่าจะแม่น
เชื่อบ่ว่าตั้งแต่กูเปิด TikTok มานี่กูบ่รู้อยู่ว่าคนที่ติดตามกูเขาเบิ่งจั่งใดเขาเบิ่งบ่เป็น
ฝากติดตามดูหลายๆให้ฮอดหมื่นในเด้อไก่สิฮอดละตอนนี้ก็เหลืออีกหลายพันอยู่ ขอเพลงอย่างนี้
ขอ คำลาแฟนเก่า
คำลาแฟนเก่าครับ ไปจัดไปเจเบีย
กูร้องบ่เป็น มันร้องว่าจั่งใด
บ่รู้ฉันก็บ่เคยร้อง
คำคำลาแฟนเก่านี่มันเป็นจั่งใด
ฝากช่องน้องให้แน่ว่าซั่น
ฝากช่องน้องกดติดตามเอ่อน้องกาปิชาด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้นางทำธุรกิจเลี้ยงไก่น้อย
ปักหมุดบ่ได้หนูอยากปักหมุดให้แม่มันคือปักหมุดบ่ได้
โอเค
อ๋อปักหมุดบ่ได้ ทำไมโทรศัพท์หนูมันปักหมุดบ่ได้
ถ้าเป็นน้องเบียร์เข้ามาก็บ่รู้ว่าติถ้าบ่เห็นน้องเบียร์เข้ามาก็บ่รู้โอ้
อ๋อทำให้น้องเบียร์เขามากกว่าบ่รู้
ขอบคุณพี่ม้ามาก ๆ นะคะ สารสารสิครับ
มีแฟนแล้วบ่ครับน้องว่าโสดจังพี่เบียร์มีอันนี้แล้ว พี่เบียร์มี มีมีผัวแล้ว กดข้อความกลุ่ม
อีว่ามึง สมมุติว่ามึงก็บอกว่า ว่ามึงต้องบอกว่ากูโสดหนึ่งชั่วโมง
มันมันบ่มีให้ปักหมุดแหมมันมันกดบ่ได้เลย ที่แรกกดได้เด้ไปมาบ่ได้เลยบ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยัง
มึงออกไปเบิ่งแบตหรือเปล่า
เพราะว่าเขา บ่บ่มันก่อนที่ว่ามันสิมีช่วงหนึ่งที่เขาเขาเตือนมาบอกว่าเหมือนมันมีคนแบบพยายามแบบกดแชร์กดแชร์แล้วแต่แต่บ่ได้อ้ายหนูพยายามแล้วบ่ขึ้นแล้วบ่ได้เลย.